นิทานเรื่องจันทโครพ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองหนึ่งชื่อเมืองอโยธยามีกษัตริย์ปกครองชื่อพระเจ้าพรหมทัตพระเจ้าพรหมทัตมีมเหสีชื่อพระนางจันทาทั้งคู่มีโอรสองค์หนึ่งชื่อจันทโครพจันทโครพเป็นโอรสที่ฉลาดและร่าเริง เขาชอบที่จะเที่ยวเล่นไปในป่าและทะเลวันหนึ่งจันทโครพได้พบกับนางเงือกสาวคนหนึ่งชื่อนางสุพรรณมัจฉานางสุพรรณมัจฉามีรูปโฉมงดงามยิ่งนักจันทโครพตกหลุมรักนางสุพรรณมัจฉาทันที จันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาได้รักกันและตัดสินใจที่จะแต่งงานกันจันทโครพได้ขอพรจากพระมารดาที่จะได้แต่งงานกับนางสุพรรณมัจฉาพระนางจันทายอมให้จันทโครพแต่งงานกับนางสุพรรณมัจฉาแต่มีข้อแม้ว่า จันทโครพจะต้องไม่เปิดเผยตัวตนของนางสุพรรณมัจฉาให้ใครรู้จันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาได้แต่งงานกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จันทโครพรักนางสุพรรณมัจฉามาก เขาไม่เคยเปิดเผยตัวตนของนางสุพรรณมัจฉาให้ใครรู้วันหนึ่งจันทโครพได้เดินทางไปล่าสัตว์ในป่าเขาได้พบกับนายพรานคนหนึ่งนายพรานเห็นนางสุพรรณมัจฉากำลังอาบน้ำอยู่เขาจึงแอบมองนางสุพรรณมัจฉาและจำนางได้ นายพรานกลับไปเมืองอโยธยาและเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังทุกคนต่างพากันประหลาดใจและสงสัยว่านางสุพรรณมัจฉาเป็นใครพระนางจันทาทรงได้ยินเรื่องนี้จึงทรงสั่งให้ตามหาจันทโครพและนางสุพรรณมัจฉา เมื่อจันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาถูกจับตัวได้นางสุพรรณมัจฉาจึงเปิดเผยตัวตนให้ทุกคนฟังว่านางเป็นนางเงือกทุกคนต่างตกใจและประหลาดใจพระเจ้าพรหมทัตทรงเสียใจมากที่จันทโครพได้แต่งงานกับนางเงือก พระเจ้าพรหมทัตจึงสั่งให้จับนางสุพรรณมัจฉาไปขังไว้ที่กระท่อมในป่าจันทโครพเสียใจมากที่เขาทำให้พระมารดาเสียใจเขาจึงตัดสินใจที่จะไปช่วยนางสุพรรณมัจฉาจันทโครพเดินทางไปที่กระท่อมในป่า เขาพบนางสุพรรณมัจฉาถูกขังไว้เขาจึงช่วยนางสุพรรณมัจฉาหนีออกมาจันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาได้เดินทางหนีออกจากเมืองอโยธยาพวกเขาเดินทางไปยังเมืองที่ห่างไกลในการเดินทาง จันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาได้เผชิญกับอุปสรรคมากมาย พวกเขาต้องต่อสู้กับสัตว์ร้ายและปีศาจ ในที่สุด จันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาก็สามารถเดินทางถึงเมืองที่ห่างไกลได้ พวกเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักแท้ย่อมชนะทุกสิ่งไม่ว่าความรักนั้นจะสมหวังหรือไม่ก็ตาม ความรักแท้จะทำให้คนเรามีความสุขและสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ เนื้อเรื่องเพิ่มเติม ต่อไปนี้เป็นเนื้อเรื่องเพิ่มเติมของนิทานเรื่อง จันทโครพ จันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในเมืองที่ห่างไกล พวกเขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อจันทิมา จันทิมาเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มรูปงาม เขามีนิสัยร่าเริงและชอบผจญภัย วันหนึ่งจันทิมาได้ออกเดินทางผจญภัยในป่า เขาได้พบกับนางเงือกสาวคนหนึ่งชื่อนางสุพรรณมัจฉา จันทิมาตกหลุมรักนางสุพรรณมัจฉาทันที เขาจึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกับนางสุพรรณมัจฉา จันทิมาได้ขอพรจากพระมารดาที่จะได้แต่งงานกับนางสุพรรณมัจฉา พระนางจันทายอมให้จันทิมาแต่งงานกับนางสุพรรณมัจฉา แต่มีข้อแม้ว่า จันทิมาจะต้องไม่เปิดเผยตัวตนของนางสุพรรณมัจฉาให้ใครรู้ จันทิมาและนางสุพรรณมัจฉาได้แต่งงานกัน และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จันทิมาได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นชื่อเมืองจันทบุรี เขาปกครองเมืองจันทบุรีด้วยความยุติธรรมและเมตตา จันทิมาและนางสุพรรณมัจฉาได้ปกครองเมืองจันทบุรีอย่างร่มเย็นเป็นสุข เมืองจันทบุรีเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ตอนจบ จันทโครพและนางสุพรรณมัจฉาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป พวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความรักแท้ที่ชนะทุกสิ่ง